สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ขณะนี้ 19 สิงหาคม 2565 แล้วนะครับ กดยืนยันรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 5 ได้แล้วสำหรับคนที่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 4 มาก่อนนะครับ กดเข้ามาแอปเป๋าตังตามลำดับ ก็เอามือมากดที่ปุ่มใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ มือตามลูกศรขาวชี้เลยนะครับ หรือว่ากดที่แบนเนอร์สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ กดเข้าไปตุ๊บทีหนึ่งเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เด้งขึ้นมา โครงการคนละครึ่งเฟส 5 ก็เอามือมากดปุ่มแถบสีฟ้า มีตัวหนังสือสีขาวบอกว่ายอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์กดตุ๊บทีหนึ่งครับ กดตุ๊บปั๊บก็จะขึ้นหน้าตามาเป็นแบบนี้ บอกว่าโครงการคนละครึ่งสามารถใช้ได้วันที่ 1 กันยายน 2565 เราก็กดตกลงแล้วก็ออกมาครับ ทีนี้เราก็รอกดเข้าใช้สิทธิ์วันที่ 1 กันยายนได้เลยนะครับ เติมเงินเข้าไปของตัวเองแล้วก็วันที่ 1 ก็เริ่มใช้ได้เลย คนละครึ่งเฟส 5 ใช้ได้ 1 กันยายน 65 ถึง 31 ตุลาคม 65 นะครับ โดยมีเงื่อนไขวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 กันยายนต้องใช้อย่างน้อย 1 ครั้ง หากไม่ใช้ 1 ครั้ง 14 กันยา 4 ทุ่ม 59 นาทีเขาจะตัดนะครับ ตัดสิทธิ์ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ